กราบสวัสดีครับ FC ทุกๆคนและคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้มาพบกับเซลล์ต้นอีกแล้วครับคุณผู้ชมครับเชื่อไหมว่าผมทำคลิปนะเอ้ยไม่ใช่ทำคลิปสิลงรูปในเพจนะคุณผู้ชมมีอยู่ โพสต์หนึ่งนะฮะที่ X Series 4 ประตูนะครับโอ้โหยอดแชร์ประมาณ 16,000 กว่าแชร์ เยอะมากๆแสดงว่าเขาเรียกว่าอะไรคนให้การสนใจใน X Series นะครับ4 ประตูว่าเดือดแล้วนะฮะเดี๋ยววันนี้เรามาดูตัว cab กันบ้างดีกว่าสำหรับใครที่กำลังจะออกเป็นตัว Space Cab X Series นะครับตัวเตี้ยนะครับผมความหล่อจะประมาณไหนนะฮะ ตอนนี้ราคาของรุ่นนี้นะฮะ728,000 ถ้าสีดำบวกเพิ่มอีก 5,000 นะครับเป็น 735,000 นะครับไปเดี๋ยวเราเอ้ย ไม่ใช่สิ ตอนนี้ไม่ใช่ราคา 728 แล้วคุณผู้ชมราคามันขึ้นมา 5,000 ต้องเป็น 733 733,000 นะครับถ้าเป็นสีดำก็ 740,000 นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าจะหล่อขนาดไหนสำหรับคันนี้ต้องบอกว่าเป็นสเต็ปที่แบบ กันตำรวจจับด้วยไปครับนี่ครับ ขาวๆนวลๆแหมต้องบอกว่า ผมอะชอบอะไรอย่างหนึ่งคุณผู้ชมดูด้านข้างแบบนี้ คุณผู้ชมมองที่กระจก ความ smooth เห็นไหม เหมือนเป็นกระจกบานเดียวกันเนี่ยผมชอบมากเลยนะสำหรับส่วนตัวผมชอบที่ตรงเนี้ยเขาทำมาเป็นสีดำ แล้วฉะนั้นเวลาติดฟิล์มอะครับเนี่ยเวลาดูไกลๆอะมันรับกันหมดเลยเนี่ยเห็นไหม มันทำให้รถแบบดูสปอร์ตขึ้นนะคุณผู้ชมแค่แบบการตัดโทนสี นะครับดูสวยไหม นะครับ สำหรับคันนี้นะครับเป็น X Series แคปตัวเตี้ยซึ่งในแคปตัวเตี้ยนะครับก็จะมีเกรดตัวนี้ตัวเดียว ในตัวสูงก็จะมีตัวเดียวฉะนั้นถ้าใครจะซื้อ X Series นะครับก็จะมีให้เลือกแค่อย่างละตัวเท่านั้นในตัวเตี้ยกับตัวสูงจะไม่มีแบ่งเกรด S L D A Z Z T อะไรไม่มีนะครับ สำหรับด้านหน้านะคุณผู้ชมนี่ครับผมไฟหน้าโปรเจคเตอร์ LED นะครับผมกระจังหน้าด้านบนเป็นสีดำด้านล่างเป็นสีออกเลือดหมูนะครับส่วนตัวนี้จะเป็นแดงสดนะครับ นี่เห็นไหมมันจะต่างกัน2สีสติกเกอร์ครับคุณผู้ชมนี่ นะครับสีเทาตัดขอบแดงเลือดหมู ฉะนั้นนะครับคุณผู้ชมบางท่านนะใส่ชุดแต่ง S Sporty เข้าไป นะครับหรือใส่ชุดแต่ง Wazuma X เข้าไปบางท่าน อาจจะชอบเป็นสติกเกอร์ของ X Series นะครับแล้วท่านต้องการไปติดนะครับเวลาสั่งท่านต้องระบุนะว่าเอาสติกเกอร์ตัวเตี้ยหรือตัวสูงถ้าตัวเตี้ยสติกเกอร์จะเป็นแบบนี้ถ้าตัวสูงก็จะออกสว่างๆนะครับก็ขึ้นอยู่แล้วแต่ความชอบแล้วกันแต่สามารถสั่งผ่านทางศูนย์ได้ นะครับสเกิร์ตด้านหน้านะครับลวดลายของ X Series นี่ ข้างล่างตัด Kevlar เส้นสีแดง นะครับมีไฟตัดหมอกไฟเลี้ยวเรียบร้อยนะครับสวยงามไหม ก็มาดุดันในสไตล์สปอร์ต นะครับสำหรับ X Series ส่วนตัวล้อแม็กคันนี้นะครับต้องบอกว่า สิ่งที่ท่านเห็นคืออะไรฮะ ล้อไม่ยื่น นะครับล้อไม่ยื่นนะครับเพราะว่าอะไรนะครับ นี่ครับใส่แม็กนะครับอันนี้นะครับเป็นแม็กกว้าง 8.5 นิ้ว นะครับ 8.5 นะครับฉะนั้นนะครับดูฮะตรงเนี้ยปกติใช่ไหมตรงเนี้ยขอบมันจะโชว์เยอะ อันนี้ขอบมันโชว์น้อยเห็นไหมครับฉะนั้นเวลาที่ล้อมันจะดึงมาเนี่ยมันจะดึงออกมาข้างนอกมันจะดึงน้อยนะครับ ยางที่ใช้เบอร์ 245/45 ขอบ 18 นะครับโหลดหน้า 2 นิ้ว นะครับนี่ลายยางก็ประมาณนี้เลยฉะนั้นสเต็ปคันนี้จะไม่ยื่นนะครับเรียกว่าพอดีอ่ะ คือถ้าสมมุติจะโดนนะก็โดนแบบในลูกพยายามแบบว่าจะวัดให้มันยื่นนะครับแต่ถ้าในมุมมองสายตาผมว่าไม่ยื่น นะครับผมว่าพอดีนะ นี่เห็นนะ สวยไหมฮะ ไม่ยื่นก็สวยอีกแบบหนึ่งนะคุณผู้ชมยื่นก็สวยอีกแบบหนึ่งแต่ถ้าอยากสบายสบายใจเวลาเดินทางก็ต้องแบบนี้นะครับผมพอคุยกันได้นะครับเพราะมันมองในสายตามก็ไม่ยื่นเนี่ย เห็นไหมเนี่ยขนาดผมเอาโทรศัพท์แบบว่าออกมาข้างนอกนิดนึงนะคุณผู้ชมดูถ้าขนาดเลยเนี่ยเห็นไหมไม่เห็นเลย แต่พอออกมานิดนึงมันก็จะแบบคือมันอยู่ที่มุมมองจริงๆแต่ถ้าเรามองในแนวตรงของมันผมว่ามันไม่ยื่นนะเห็นไหม นะครับโลโก้ตัว X นะครับแบบนี้มีมาเฉพาะ X Series กระจกมองข้างนะครับด้านบนสีขาวด้านล่างสีดำนะครับแล้วก็ตัวมือเปิดอันนี้จะเป็นสีเดียวกับตัวรถ X Series นะครับจะมีสเกิร์ตยาวนี่ ชิ้นใหญ่ชิ้นเล็ก นะครับ ล้อหลังครับผม ยางถ้าสังเกตล้อหลังนะครับ จะ อ้วนๆนิดนึงนะครับเพราะว่าใส่เป็นเบอร์ 275 40 เห็นไหมแก้มยางมันจะออกมาลักษณะแบบนี้ นะครับแต่ถ้าเกิด ยางหน้า245มันจะไม่แก้มมันจะไม่ยื่นขนาดนี้มันจะหุบเข้าไป นะครับ นี่หน้า2หลัง3นะครับส่วนด้านหลังนะครับเราก็ใช้เป็นกล่องโหลดนี่ครับเห็นไหม ตัวสีน้ำเงินนะฮะ ใส่เป็นกล่องโหลดฉะนั้นถ้าทำเดิมก็ถอดชุดโหลดออกถอดสตัดหน้าออกถอดกล่องออก นะครับ ตัวสติกเกอร์ด้านท้ายนะครับเช่นเดียวกันกับที่เซลล์ต้นบอกนะครับสั่งได้เหมือนกัน ทั้งด้านหน้าและด้านหลังเลย มือเปิดฝาประตูท้ายนะครับฝากระบะท้ายเป็นสีเดียวกับตัวรถมีกล้องมองหลังให้นะฮะแล้วก็สเกิร์ตนี่ เห็นไหมก็จะรับกับชุดด้านหน้ามี Kevlar ที่ทำให้ดูเหมือนอารมณ์เดียวกันระหว่างด้านหน้ากับด้านหลัง ไฟท้ายนะครับรุ่นนี้เป็นไฟเบรก LED นะครับไฟเลี้ยวด้านบนไฟตัดไฟถอยอยู่ด้านล่าง นะครับไฟเบรกดวงที่3มีมาให้ นะฮะ กระจกไล่ฝ้ามีมาเรียบร้อย นี่เปิดเข้ามาที่ภายในครับคุณผู้ชมต้องบอกว่าคันนี้นี่เดี๋ยวกำลังจะทำความสะอาดนะผมก็เลยเอามาถ่ายก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวลูกค้ามาจะไม่ทัน เบาะแคปนะครับใส่ให้เรียบร้อยเป็นเบาะหนังพนักพิงด้านหลังนะครับเป็นบุนุ่มนะครับแล้วก็นี่ การตกแต่งภายในคือต้องบอกว่าภายในของคันนี้จริงๆแล้วอ่ะ เป็นออปชั่นเดียวกับเกรด LDA นะฮะคุณผู้ชมเป็นออปชั่นเดียวกันแต่มันจะต่างกันแค่การตัดโทนสีเนี่ยดำแดง นะเบาะผ้าดำแดง โลโก้เย็บ X Series อย่างเงี้ยครับเห็นไหม แล้วก็โทนสีสันภายในตรงที่เป็นแดงๆ กับสีดำนะฮะคือเป็นการที่ตกแต่งภายในให้ได้อารมณ์สปอร์ตแล้วก็ด้านบนหลังคาเสาประตูต่างๆเป็นสีดำทั้งหมดนะครับนี่แหละคือความเป็นตัวตนของ X Series ที่เขาตกแต่งมาจากโรงงานให้มันได้อารมณ์ที่ดุดัน นะครับที่อารมณ์ที่ดุดันนะฮะคุณผู้ชมแต่ภายในก็โดยรวมก็จะเป็นแบบ LDA เลยนะครับวิทยุพวงมาลัยมีมาให้ นะครับหน้าจอ7นิ้วพร้อมกล้องถอยมีมาให้นะครับเกียร์ธรรมดาแล้วก็จะบอกว่ารุ่นนี้นะฮะไม่มีเกียร์ออโต้ให้เลือกนะครับคุณผู้ชมมีแต่เกียร์ธรรมดาเท่านั้น นะครับเกียร์ธรรมดาเท่านั้นนะครับแล้วก็เครื่องยนต์เดียวเลยคือ 1,900 ซีซีนะครับกุญแจรีโมท นะครับนี่ประมาณนี้ก็ถ้าท่านใดนะครับ อยากได้ความสวยความงามนะครับแล้วอยากสวยทรงแบบนี้ขับแบบพอดีผมว่าโหลดประมาณนี้ก็พอเพราะว่าด้วยความเป็น X Series ที่เขามีสเกิร์ตอะครับ ถ้าเราจอดเทียบกับรถตัวสมมุติว่าตัวปกตินะที่ไม่ใส่สเกิร์ตแล้วโหลดเท่ากันอะ X Series เขาจะดูต่ำกว่าเพราะว่าสเกิร์ตอะมันยืดลงมานะครับทำให้ปกติรถก็จะดูชายล่างต่ำกว่าอยู่แล้วนะครับฉะนั้นโหลดประมาณนี้ผมคิดว่าโอเคแล้วสำหรับ X Series นะส่วนด้านหลังจะเพิ่มเป็นหน้า2หลัง4อะไรก็ได้นะครับแต่ด้านหน้าเอาประมาณนี้กำลังขับง่ายเวลาเจอเนินสูงๆเจอคอสะพานจะได้ไม่ค่อยติดนะฮะ โอเคครับผมคุณผู้ชมก็ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเซลต้นด้วยกันอยากให้รีวิวอะไรยังไงก็คอมเมนต์มาเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ